หลักฐานสำคัญอีกประการหนึ่งที่ทำให้ทราบว่าบ้านนาขุมในอดีตนั้นลาวพวนเคยเข้ามาอยู่ก่อน คือบริเวณป่าช้าพวนของบ้านนาขุมอยู่ที่นาสาวในปัจจุบัน ซึ่งอยู่ติดกับหนองยาป้อง ปัจจุบันอยู่ในบริเวณที่นาของนายเลิศคำป้อง และติดกับทางทิศตะวันตกของหัวนาสาวเรียกว่าเหล่าคูบาแย้ม ซึ่งผู้เฒ่าผู้แก่บอกว่าเป็นบริเวณวัดเก่าของพวน และครูบาที่เป็นเจ้าอาวาสรูปสุดท้ายคือครูบาแย้ม เชื่อกันว่าเป็นพระที่พวกพวนให้ความเคารพนับถือกันมาก และท่านได้มรณภาพที่วัดแห่งนี้ ปัจจุบันคงเห็นสภาพของดอกไม้ชนิดต่างๆ ที่เคยปลูกไว้ในวัด และยังคงหลงเหลือให้เห็นอยู่บ้างในเหล่าครูบาแย้ม ในปี 2540 พวกเราพวนได้มาอาศัยอยู่ที่บริเวณบ้านนาขุมมาตั้งแต่สมัยใดนั้น ไม่มีหลักฐานใดที่จะบอกให้ทราบได้สำหรับสาเหตุที่ต้องอพยพทิ้งบ้านทิ้งเมืองไปอยู่แห่งใหม่นั้น มีเรื่องเล่าว่าได้มีข้าศึกยกมาตีคือพวกม่านหรือพม่า เมื่อข้าศึกยกทัพใกล้เข้ามาพวกชาวเมืองได้พากันขุดขุมขนาดใหญ่ไว้บริเวณทุ่งนาทางด้านทิศเหนือของบ้านนาขุมในปัจจุบัน ซึ่งคำว่าขุมที่ขุดฝังสมบัติอยู่บริเวณทุ่งนา จึงเรียกทุ่งนาดังกล่าวว่านาขุม